สูงสุดแดนสยามดอยอินทนนท์ วันที่ 30 ธันวาคม 2562 อุณหภูมิ 9 องศา สว่างแล้ว สว่างแล้ว จะ 7 โมงแล้วอีก 1 นาที
ให้มาสุขใจจริงๆพี่จ๋า สุขอุรามีค่าเหลือใคร เพียงเจ้า
วัดโพธิ์ตลิ่งชัน
ครองสองเรา
4 กุมภาพันธ์ 2566
ไม่เว้น
ศรรามน้ำเพชร
หลับตื่น
มาอีกแล้ว ตลาดน้ำวัดไทรน้อย เอ้ย วัดไทรใหญ่ <laughs> ตลาดน้ำไทรน้อย วัดไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี วันที่ 28 กันยายน 2567 วันนั้นอาทิตย์ที่แล้วก็มานะ อาทิตย์ที่แล้วมาวันที่เท่าไหร่วะ 22 วันนี้คนยังไม่เยอะนะ มาแต่เช้าเลย ตลาดน้ำไทรน้อยเนี่ย หน้าวัดไทรใหญ่ ริมคลองพ่อพิมล นี่มีอาหารปลา
ตัวใหญ่
นะ
ตัวใหญ่
ล้างหัวหรือยัง
ปลาสวายหน้าวัดไทรใหญ่ ตลาดน้ำไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี เต็มเลย ตลาดน้ำไทรน้อย วันที่ 28 กันยายน 2567 อาทิตย์ที่แล้วก็มา อาทิตย์ที่แล้วมาวันอาทิตย์ อันนี้วันเสาร์ ทองหยอด เม็ดขนุน ฝอยทอง วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ อาทิตย์ที่แล้วเยอะมาก ตลาดน้ำไทรน้อย ตลาดน้ำรักษาศีลห้า นี่ทางไทย เอาลูกนี้ เท่าไหร่ลูกนี้
โอ้ย
30 บาท
กล้วยน่ารักจัง
10 บาทแค่นี้
บาท
มะม่วง
เออบ้านแม่กล้วยหมดยัง
เอาลูกนี้
จ้าลูกไหนลูกนี้ เด็ดเมื่อวานนี่เองแตกแหละ
แตกดี
แค่วันนี้10 บาท
น่ารัก
หวานดีหวานอร่อย
น่าจะหวาน
หวานหวานอร่อย เอาลูกนี้ไหมคะ
ครับ เนี่ย ต้มผักกินแบบนี้มา20 กว่าปีนะ หลังจากปี 40 มา หลังจากออกจากงานมา กินแบบนี้ตลอดนะ เนี่ยมีผักอะไรก็เก็บมากิน นี่คนทำสมัยขับแท็กซี่นี่ ใส่ถุงเอาไปกินในรถนะ เอาข้าวไปกินในรถนะ ตอนขับแท็กซี่อ่ะ เนี่ยแล้วก็ต้มผักเนี่ยไปกินเนี่ย กินมาตั้งแต่